มาเด้อมาเด้อนี่น้ำเต็มเลยน้ำมาใส่สีเลยโอ้ยใส่มาน้ำนี่ น้ำสดๆเลยพวก อะไรมือนี่แซ่บอีกแล้วอีหยังเฮ็ดหยังเลยนี่
นึ่งไข่
ฮะใครอีสังเลย
ไข่ลูก
ใครลูกอะไรแซ่บอีกแล้วมือนี่โอ้หอมอีหลีเนาะโอ้ไข่ลูกมันนี่
แม่น
ปาโธ่โอ้มันอีกแล้วพี่น้องมือนี่โอ้ยแก้มยังกับยังเลย
ตำบักแตง
ตำบักแตงโอ้ตาแซ่บๆเด้อเนี่ยแซ่บๆเนาะโอ้ไข่ลูกแล้วแซ่บบ่อีหลีนี่โอ้พี่น้องเออกับบรรยากาศสาวสวยเพิ่นหนึ่งไข่ถานี่กับอันตำบักแตงโอ้มื้อนี้เอ้าแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอู้ผู้ว่าจมหายผู้ว่าจมหาแล้วสมัคร
โอ๊ย ห่วย
โอ้ตาแซ่บๆเด้ให้มาบักหนาวตำมาแซ่บๆมันตำเนาะข้าวไปเลยโอ้ไข่ไข่จะลายเนาะใส่แต่เป็ดมานาคาเป็ดกินที่มันนะ
กินเผ็ดบ่
หึ
กินเผ็ดบ่
โอ้จะขากินก็กินได้เลยลาบเป็ดไปจังซั่นเลยเป็นบ่ลาบเป็ด
เป็นอยู่
ฮะ
เป็นอยู่
เป็นอะไรเป็นเบิดเนาะครับนี่เลยจ้ะใส่มันเปลือกเลยนะแต่หอมเออตัวมักใส่เปลือกมันบ่
ใส่อยู่ใส่นิดหนึ่ง
ไผผ่ามันก็จะทิ่มเปลือก
โอ้
ในมันเอาไปปลูกในมัน
ปลูกได้ซะบ่
ฮะ
ปลูกได้บ่
ได้ถ้ามันเป็น <laughs> คันเป็นก็ได้แล้ว <coughs> แต่แซ่บๆแซ่บๆดอก <coughs> แต่กินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อกินน้ำเด้อกินน้ำน่าจะแห้งแซ่บแต่ว่าน้ำนะเป็นเป็นเป็นดอกนี่ใช้น้ำมัน
น้ำปลาใส่นิดนึง
นี่ นี่พักก่อน พักเลยเลย <coughs> ทั่วครับไว้ สามสี่มื้อ เสร็จได้หมดทั่ว หมดทั่วยังเขิน
ถั่วบ่ฮู้แหล้ว
ฮะ เอา บัก <coughs> เล่นบักทั่วหมอเลยแต่ว่ามันตีมันสีต่างเลย
อ๋อตัวสีดำเนาะ
เออตัวนี้มันสีกัน มันตัวสวนของแท้ อยากเข้าเลยบ่
อยากอยู่
ฮะ
อยากอยู่
อยากอยู่ คือบ่อยู่สิ
ข้อยพะนังสิได้นี่
เออแล้วแต่เจ้าแหละเออนี่ก็แซ่บเหมือนกันแบบเขาตำอาหาร เดี๋ยวจะกึ่มเลยนะแบบเแบบเดี๋ยวจะกึ่มเลยนะ นี่ละแสบแบบนี้ละแสบมันสีสันมัน งาม คือคอยพักมุนเลยนะ แตงยังเขิน แตงยังเขิน
แต่งยาว
แม่นบ่
บ่
พูดแล้วแตงยาว
<laughs> เอ้าข้อย
แตงกัวคือ
ข้อยคิดบ่ทัน
บ่ บักแตงจริงแข็งแสบแล้วแตงจริงจังบ่
นั่นแหละข้อยคิดออกแต่บักแตงจริงหั้นแหละ
บ่แม่นแตงจริง คือแตงกัว แตงยาวก็ถือมันแต่มันแม่นซื้อมัน เอ้ยเลย สี่สิบ เอาตำแตงพี่น้องเนี่ย เอาเบิ่ง
ต่อเลยบ่
โอ้ ขาอีหลี เอามุมนี่จะงาม กินบ่เขา กินใส่เขาแล้วจะหน่อยสิว่า แสบท้องแล้วมันกินเขาเนี่ยเอา โอ้มีผักกับโอ้บักกะทินอยู่กินกะทิน ลูกห้อยกะทินใส่เนาะ เอาห้อยกะทินใส่มั้ง ใส่น้ำมันเลยนะ เพราะมันคือคือไปใส่ใส่ เอา นี่มาแปด มาแปด ใส่โซ่ซื่อๆ พอเลย อันหนึ่งสองอันนี้พอเลย โอเคบาดนี้ มาพี่น้องมา แซ่บๆได้มื้อนี้ เอาใส่ได้บวงก่อนบาดโอ้ เหลืองขนาดโอ้ข้างนี้จะตำ มันสดอยู่เนาะกระดูกเนาะ อืม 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 โอ้โอ้น้ำมันไหลนี่ ได้แจ่วเนี่ย ปลาใส่แจ่ว
ฟัง
มาเด้อมาเด้อนี่ น้ำเต็มเลยน้ำมา ใส่สีเลย โอ้ยใส่มาน้ำนี่ เซ็ตบานนี่ <coughs> โอ้ สุดสมัคร โอ้ไข่นี่ไข่นี่ ของแซ่บ อาหารสันเลิศนะนี่ <coughs> หัวมาสมัครมาใส่เนี่ย อ้าวโธ่ รายการ อืม สองตัวมานะสองตัว
อืม
<coughs> โอ้เขาจะคล้องคน ของสาวเนี่ย คล้องคนมา อืม แซ่บแซ่บ ไข่ลูกเจ้า ไข่ลูกเป็ดไข่ลูกเจ้า อืม มาเบิ่งเอา
อืม
มาเบิ่ง จับมันนี่ น้ำมันไหลนี่น้ำมัน บอกให้เอฟซีเบิ่งมึง นี่ โอ้ <coughs> น้ำสดๆเลยพวก มาเถอะ แซ่บเลย อืม มาเถอะ ต้องมากินน้ำมันเนาะ ลองมึงจังหน่อย หน่อยนึง เอาเบิ่งฮะ เอ๊ะ ลองเบิ่ง ยังไง
เปลือกมัน
อืม อืม ลูกกำลังพอดี เนี่ยเนี่ยผมสั่ง บ้านจะมีบ่เห็น เขาขาย
มันจะคล้ายแบบหนึ่งแล้ว
บ่
หากมันบ่แซ่บมันเห็นมันก็เน่า
บ่สด เบิ่งหน่วยนี่มันไข่แดงมันนี่มันจะไหม้สดมันบ่กระดำ ฮะ โอ้หน้ามันเนี่ย ลองดูสดๆหน่อยนะเนี่ยเนาะ อ้าวถูกน้ำไหลเลย เบิ่งน้ำมัน เบิ่งตอนความแซ่บ โอ้ สุดยอด ถ้าเขาขายนี่ สามหน่วยห้าพันบ่หรือว่าจะได้
อืม
เออเออเว้ยนะ
หน่วยละห้าพัน
เออหน่วยหน่วยห้าพันเนาะ เขาขายได้บุญบ่ โอ้โพดเลย เขาได้ก็ได้เวลาเติมเนาะ นี่นะแบบนี้เลยเนี่ย ลูกกำลังกรีเนาะ อืม แซ่บได้ <coughs> แล้วแรงมาเนี่ย บ่
แม่น
โอ้น้ำ น้ำยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ย ของแท้ อ้าว <coughs> ก็กินแล้วนอนหลับดีเขา ไข่ลวกเนี่ย น้องงัวกินบ่
หึ
น้องงัว
กินอยู่
โอ้แต่คือกันแบบเดียวกันเลยแซ่บขนาด ของแซ่บๆแพงๆเบิดเด้อ ของแพงๆเบิด เอามา จะบ่ลองกินน้ำมา แต่หมกแตงผักกระแยงก็ได้บ่
อืม
มันคือตำหมกถั่วเนาะ แต่ผักบัวลพาแซ่บ อู้ลืมใส่ผักกระแยงเนาะหมอหอนเนาะ เขาใส่บ่ ผักบัว
ใส่
เอ๊ะไปจะไปเก็บอาหารดื้อ
มันสุกมา
ก็ผักอันนั้น ผักบัวลพาฮะ ผักบัวลพามันมีเบิด มันมืดดอก เห็นเขาใส่อยู่ ใส่ลงมานานเนาะ กุ้งแช่น้ำปลาเฮ็ดเป็นบ่
หึ
กุ้งแช่น้ำปลา
อืมเฮ็ดเป็นได้แต่ครึ่งหนึ่ง
เอียงให้เป็นได้ครึ่ง เนี่ยอะไรเป็นครึ่งนึง
แต่ว่าเฮ็ดได้บ่เบิด ยังวะ แบบว่า
เนี่ยได้บ่เข้าใจ
จักข้อยก็งงข้อยเว้าคือกัน
เฮ็ดได้แต่ครึ่งหนึง เฮ็ดได้แต่ครึ่งหนึง เอาเลยแซ่บๆเด้อเนี่ยโอ้ไข่เลย มันเฮิงกินแต่หนึ่งแซ่บอันนี้เนี่ย
แม่น
อืม
อืม
กำลังแบบเกินหน่อยยัง กำลังพอดี อืม
อืม
แซ่บได้ คือไม่มาเขา เจ้าบ่แซ่บเขา
อืม อืม
อืม เต็มน้ำมัน สาวซอยเพิ่นว่ากินน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นมากินแต่ลูกอ่อนมันอืม โอ้ ไข่เป็ดกับไข่ไก่แต่แซ่บไข่ลูกเนี่ย
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดน่าแซ่บเนาะ ถ้าไข่ไก่บ่เคยกินจักเทื่อเลยไข่ลูก
แม่น
ก็เคยกินอยู่แต่ว่ามันก็ ปกติอะนะครับ เคยกินแต่ว่าไข่จางห้างว่าจะมันเฮาเอามานะ เขาใช้ซื้อกินบ่ได้ซื้อมุ้ยเนาะ มันตัวอ่อนๆคักอีหลี อืม แซ่บเนาะ ได้หยังก็แซ่บเบิดน้องเอ้ย ฝีมือล้วนๆ แต่กินน้ำไหมตัวเนี้ย ยังติดสม
หึ
เอา เอาน้ำมันหน่อยหนึ่ง เอาเด้อเบอร์ทองทีมไหนน้ำมัน คนละหน่อยเลยเอา เอา เฮ้เอาเบิ้งคือน้ำซุปอะไร เป็นจังได เดี๋ยวมักใส่อันนั้นเนาะอีหยังคือ มายังเจียวยังเจียวนะมันเออ
พริกไทย
ใส่รสดีก็ได้เนาะ
แม่น
เบิดเลยเขาว่าจะมาให้ เนี่ยบ่เห็น เขาเฮ็ดนะใส่นะ เขาต้มนุ่ย
ฮะ
เขาต้มนุ่ยพุ่นน่ะนุ่ย
นี่อะไรมา
เอ้า บ่จักนุ่ยแบบมันต้นเหลืองๆอะนี่ทอนเนี่ย
ก็เลย
แม่ค้าเขาขายให้นี่นุ่ยเขาใส่ถุง แบบกระเปียกนะแต่มันเป็นนุ่ย
ที่ว่า เป็นเรื่องเดืองแต่ว่า
เออ
กรณี
จะพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวสิฮู้ ต่างกันแน่ได้คือกันเบิด จะพิมพ์เข้าไปโลดเนาะ
มา ก็เอิ้นกรณี โกรณีบ่ประมาณนั้นกรณี
หือ เป็นได้ได
กรณีกรณีประมาณนั้น
ครับบ่จืด
กรณีประมาณ ต้มก็แซ่บคือกันเขาเคยต้มกินแบบเพื่อข้าวเปียกมันแม่นเส้น
จะได้มันจะ คนละบะมันอื่นต่างกัน
แม่นเออต่างกัน
อืม แซ่บเลย เอาพอกันไหมเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย อากาศร่มหนาวๆ พอกันไหมเมื่อไรต้มเป็ดไปหมดนะ
เดือดแป้ง